ทานอาหารเช้าเสร็จแล้วก็ออกเดินกันค่ะ ไป วันนี้มาเดินอีกฝั่งหนึ่ง แดดก็อุณหภูมิประมาณ สามสิบ องศา แต่บอกได้เลยนะคะว่าไม่ร้อน เพราะว่าพื้นที่ประกอบไปด้วยป่าค่ะ ความชุ่มชื้นจากป่าทำให้อุณหภูมิไม่ร้อนมาก รู้สึกสบายค่ะ ตอนนี้ก็ประมาณ สิบโมง เกือบ สิบเอ็ดโมงแล้วล่ะค่ะ แต่ทุกอย่างยังคงสดชื่นอยู่เหมือนเดิม ไปเลยค่ะ วันนี้ลุยกันต่อ ลุยกันยาวๆไปอีกวันนึงค่ะ ไปกันเลย ตึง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  ที่นี้เขาจะใช้แผ่นโซล่าเป็นตัวแหล่งพลังงานช่วยเสริมด้วยนะคะ เป็นการใช้พลังงานสะอาดจากธรรมชาติ พลังงานจากแสงแดดมาเป็นพลังงานไฟฟ้าสุดยอดเลยค่ะ กังหันน้ำค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นท่อเมื่อก่อนก็จะใช้เป็นไม้ทำเป็นท่อเห็นไหมคะ แล้วก็ใช้น้ำเป็นตัวหมุนกังหัน เป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยค่ะ สุดยอด เป็นแหล่งผลิตเบียร์ค่ะ ใครมาก็สามารถเข้าไปอยู่ในถังเบียร์แล้วไปนั่งดื่มเบียร์ได้ค่ะ อันนี้เป็นบรรยากาศของร้านเบียร์ค่ะ แล้วเข้าไปอยู่ข้างในไปนั่งดื่มเบียร์กันเลยค่ะ บรรยากาศง่ายๆดื่มเบียร์สบายๆค่ะ ไปเพื่อนๆ เดินลุย ขึ้นเนิน จับราวด้วยนะคะ จับราวค่ะ เพราะทางมันชันมาก ไป เดินกันอีกรอบหนึ่งวันนี้ ทานอาหารเช้าละ มีแรงละ ออกกำลังกายกันเลยค่ะ ไป อุ้ย เดี๋ยวจับราวกันค่ะ จับราว ไปกันเลย ลุย ป่าล้วนๆเลยล่ะค่ะ ไป ไปกัน ทางก็จะเป็นทางแบบนี้นะคะ เดินกันไป แบกเป้เดินป่าเที่ยวธรรมชาตินะคะ การเดินป่าต้องดูป้ายที่เขาเขียนไว้ข้างทางด้วยนะคะ แล้วก็บางทีก็จะมีสัญลักษณ์ด้วย เวลาจะเดินกลับ ให้จำสัญลักษณ์ให้ดีนะคะ ว่าเรามาทางไหน และเราต้องกลับทางนั้นด้วย อย่าเดินหลงไปทางอื่นนะคะ เพราะบางทีมันมีทางแยกไปทางนี้ หรือจะไปทางนี้ ดูให้ดีๆนะคะ โอเค อย่างนั้นตัดสินใจไปทางไหน เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา เอาไป ตัดสินใจเลี้ยวขวาค่ะ ลุย จะได้ยินเสียงคนตัดหญ้านิดหนึ่งค่ะ แต่ไม่เป็นไร เรากำลังเดินเข้าป่าห่างจากคนตัดหญ้าริมถนนแล้วค่ะ ความเงียบก็จะเริ่มเข้ามาหาเราแล้วล่ะค่ะ ไปเพื่อนๆ ใส่รองเท้าผ้าใบ แต่งตัวให้รัดกุม เดินไปชมธรรมชาติกัน มองหาเห็ดสองข้างทาง หาผักป่า แล้วก็ดื่มน้ำจากลำธารธรรมชาติกันค่ะ ไปเลย อ่ะฮะ อย่าลืมเอาหมวกแว่นกันแดดมาด้วยนะคะ โอเคค่ะ หนูตายค่ะ โดนแห้งแมงอยู่เลยสงสารจังเลย เมื่อวานซืนก็โดนงูตาย วันนี้ก็โดนนั่นตาย โอ้ย ขอโทษค่ะ ขอโทษนะ สู่สุคตินะลูกนะ ไปละ ไปนะคะ ทางเดินเป็นแบบนี้ เวลาเดินต้องระวังนิดนึงนะคะ บางทีจะมีหิน มีอะไร ก็ระวังนิดนึงค่ะ จะต้องใส่รองเท้าผ้าใบอย่างนี้นะคะ รองเท้าส้นสูง รองเท้าที่ไม่สะดวกเดินในป่าใส่ไม่ได้ค่ะ ไป ได้ยินเสียงนก เห็นน้ำไหมคะ มีน้ำด้วย ไปค่ะ ไปค่ะ ไป ลุยต่อเดิน อย่าเพิ่งหยุด ลุย มันเป็นการเดินขึ้นเขานะคะ ทุกอย่างจะเริ่มไต่ขึ้นสูงขึ้น สูงขึ้น ถ้ามองในภาพบางทีอาจจะมองไม่ออกว่ามันไต่สูงขึ้น ต้องสังเกต คนเดินค่ะ เริ่มหอบ ก็ไต่ขึ้นไปเรื่อย ไต่ขึ้นไปเรื่อย ดูนู่นค่ะ ไต่ขึ้นไปเลย ไปกันค่ะ เหนื่อยก็อย่าเพิ่งพักนะคะ เพราะยังมาไม่ถึงครึ่งทางเลยค่ะ ไปเลย เห็นไหมคะว่าสองข้างทางป่า จะแตกต่างระหว่างป่าที่เช็กกับ ฝั่งของ เยอรมันฝั่งโน้น ตอนนี้ มาอยู่ฝั่งนี้ บรรยากาศ สองข้างทางจะต่างกัน ได้ยินเสียง ลมหายใจไหมคะ นี่แหละค่ะ เริ่มเหนื่อยจากการไต่เขาแล้วค่ะ ไม่เป็นไร ขึ้นขึ้นต่อกันไปอีกสักหน่อย เดี๋ยวก็หยุดพัก โอ้โหสุดยอด ต้องมีกำลังขาที่ดีด้วยนะคะ ถ้ามีกำลังขาไม่ค่อยแข็งแรง มีปอด ไม่ค่อยดีก็ ค่อนข้างใครที่เป็นโรคหัวใจ ก็ค่อนข้างที่จะ มีปัญหานิดนึงนะคะ เดินคงจะไม่สะดวก เพราะทางมันขึ้นไปเรื่อยๆเลยค่ะ ขึ้นชันไปเรื่อยๆเลยค่ะ ชันขึ้นไปเรื่อยๆ ชันขึ้นไปเรื่อยๆ เริ่มเหนื่อยแล้วค่ะ เริ่มเหนื่อยแล้ว คนเดินเหนื่อย เหนื่อยแล้วค่ะ ดูสภาพ ดูสภาพ เป็นทางที่รถ วิบากเขาวิ่งนะคะ เพื่อที่จะมาเอานำไม้ ที่เขาตัดออกไป ลงไปข้างล่างค่ะ ต้นไม้บางทีก็ล้ม บางทีก็โดนหนอนเจาะ ฉะนั้น เขาจะต้องเอาออกค่ะ ตัดออก และรถที่จะต้องเข้ามาก็จะเป็นล้อแบบนี้ค่ะ ก็เรียกว่าล้อวิบากเนาะ นี่แหละค่ะ ให้วิ่ง แล้วก็นำลงไปลงไปสู่ข้างล่าง เห็นไหมคะที่ไต่มาเมื่อกี้ทาง ขึ้นชันแบบสุดๆเลย ไป เดินกันต่อเลยค่ะเพื่อนๆ อย่ารอช้าเลย แฟนรู้ตาไปจอดอยู่ตรงนู้นละ ไปเลยลุย ธรรมชาติสวยสุดๆเลย วันนี้ ทุกๆวันก็สวยค่ะ โอ้โห เห็ดอะไรนะ เดี๋ยวขอแวะถ่ายหน่อย เห็ดค่ะเพื่อนๆ ยังกับมงกุฎเลย มันอยู่ติดกับต้นไม้ โอ้โห สวยมากเลยค่ะ สวยมากเลย ใครที่ชอบเดินป่า คลิปนี้ก็น่าจะเป็นคลิปที่ น่าจะเป็นอะไรที่พอสังเขปได้บ้างนะคะ การเดินป่า การเตรียมตัว แบกเป้ เดินป่า เที่ยวชมธรรมชาติ ป่าในเรชนแบก บีเนนมูล ประเทศเยอรมันค่ะ เป็นฝั่งทางด้านตะวันออกของประเทศเยอรมันนะคะ เป็นชายแดนที่ติดกับประเทศเช็กค่ะ สภาพพื้นที่จะเป็นภูเขาค่ะ บรรยากาศบอกได้เลยนะคะว่าสดชื่นสุดๆค่ะ เป็นหมู่บ้านเล็กๆ เป็นหมู่บ้านแห่งการท่องเที่ยว คนอยู่ไม่เยอะ คนที่มาส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่รักธรรมชาติค่ะ อยู่กับความเงียบสงบ อยู่กับอากาศบริสุทธิ์ ไม่มีบาร์ เอ้ย มีบาร์ ไม่มีอะไรที่มัน เขาเรียกว่า เป็นแหล่งทำลายความสงบนะคะ อันนี้เป็นทางแยกอีกแล้วค่ะ ว่าจะไปซ้าย เดินตรงไป หรือจะมาทางนี้ หรือจะไปทางนี้ เรามาทางนี้ เราเดินตรงไปเลยค่ะ เมื่อกี้แฟนสะกิด อะไรไม่รู้ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ เพื่อน แหล่งสารพัดเห็ดเลยค่ะ มุมนี้ เต็มไปหมดเลย ใครจะกินเห็ดแบบไหน ก็เลือกเอาไปกันเลยนะคะ แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่แนะนำค่ะ เพราะเป็นเห็ดมีพิษ แต่สวยมุมนี้ โอ้โห บอกได้เลยนะคะว่าสุดยอด ธรรมชาติช่างสร้างสรรค์ ให้ในป่ามีสีสันค่ะ จากเห็ดสารพัดอย่าง สวยค่ะสวย อยู่กันแบบแทรกแซงกันมาระหว่างธรรมชาติสวยค่ะ มุมนี้ก็ขึ้นมาคู่กันระหว่างดอกของต้นสนกับเห็ด อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขเลยล่ะคะเนี่ย แฟนบอกว่าไปทางนี้ดีกว่า เพราะว่ายิ่งขึ้นไปทางนู้นมันยิ่งสูง ก็บอกว่า ไปทางนี้ดีกว่าค่ะ ตัดสินใจไป ทางนี้ ลุยกันเลยค่ะเพื่อนๆ คนที่เดินป่าต้องดูป้ายให้เป็นนะคะ ว่าเราไปทางไหนจะเดินทางไหน ถ้าไม่มีป้ายก็จะทำสัญลักษณ์เอาไว้ ตามต้นไม้นะคะ จะต้องจำให้ได้นะคะ เวลาเราเดินกลับเราจะไม่ได้จะไม่หลงค่ะ เพราะว่าในป่าบางทีสภาพอะไรก็จะดูคล้ายๆกันไปหมดเลยละค่ะ ป้องกันการหลงป่านะคะ ไป เดินกันต่อ ถึงตรงนี้จะไม่สูงมาก แต่ก็ถือว่า ก็ เล่นให้หัวใจเต้นแรงกันไปเลยทีเดียวค่ะ ก็ถือเป็นอะไรที่ตื่นเต้นตื่นเต้นไปเลยค่ะ ไปเลย ธรรมชาติสองข้างทางลุย
Ist auch ganz weiß innen drin.
อันนี้ก็เป็นเห็ดค่ะเพื่อนๆ ข้างในจะเป็นรูกลวงๆ อุ้ย เกิดอยู่กลางทางเลยล่ะค่ะ ไม่รู้ว่าชื่ออะไร ก็เลยถ่ายมาให้ดูซะเลย ใครรู้จักชื่อเขียนใต้คลิปให้วรุตาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ แฟนเริ่มหาไม้เท้าอีกแล้ว ไม้เท้าเขาไปวางเอาไว้ ที่ทางโน้น เริ่มหาไม้เท้า <laughs> พยุงตัวเอง ขึ้นเขา <laughs> อืม ไป ไปลุยค่ะ เขาได้ไม้เท้าแล้ว ลุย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  เล็กๆพวกนี้จะเป็นเบลาเอบลูเบอรี่นะคะ ตอนนี้ก็แก่หมดแล้วค่ะ เป็นต้นเล็กๆเต็มไปหมดเลย ความพิศวงของเห็ดค่ะ พยายามแตกตัวโผล่ขึ้นมาเหนือดิน ถึงแม้ว่าจะดินจะข่มเขาขนาดไหน เขาก็จะโผล่มาแล้วไม่เคยทำให้เขาเปื้อนดินเลยนะคะ ยังขาวสะอาดบริสุทธิ์อยู่เหมือนเดิม สุดยอดเลยค่ะ สุดยอดมาก ก็สำคัญอีกอย่างในการเดินป่านะคะ พยายามอย่าทิ้งช่วงห่างกันเยอะ แล้วถ้าเห็นอะไรที่เราเห็นแล้วถูกอกถูกใจอยากจะแวะเข้าไปหา ให้ตะโกนบอกเพื่อนด้วยนะคะ ว่าให้เขาหยุดรอเรา เพราะบางทีเพื่อนไม่รู้เดินนำหน้าไปเรื่อยๆ เรากลับมาไม่เห็นเพื่อนอันแล้ว แล้วก็ไม่รู้ค่ะจะหลงทางกันได้ อันนี้อันตรายมากๆเลยค่ะ ให้ระวังกันให้ดีนะคะ ไปค่ะเดินต่อ สองข้างทาง ทางเดินระวังด้วยนะคะเวลาเดิน วันนี้คิดว่าคงจะไม่เอาเห็ดค่ะ เพราะว่าที่เอาไปงวดที่แล้วเยอะมากๆเลยค่ะ แต่เผอิญว่าไม่ได้ทำกินทันทีเลย กลัวเขาจะขึ้นราเหมือนกันค่ะ จะเสียดายใครที่ชอบเดินป่ามาเดินกันเลยนะคะ เดินกันไปด้วยกันค่ะ ดูป่าดูธรรมชาติ ดูนก ดูเห็ด ดูต้นไม้ ดูดอกไม้ แล้วก็ดูใบไม้ ดูสารพัดอย่างที่อยู่ในป่าค่ะ พร้อมกับสูดลมหายใจเข้าไปลึกๆด้วยนะคะ เดินป่า ความสุข ง่ายๆค่ะ สุดยอดมากๆ ฟังเสียงนกกันมุมนี้นะคะ มาฟังเสียงนกกันว้าวดูเห็ดตัวนี้ค่ะ บอกได้เลยนะคะว่า สุดยอดแห่งความใหญ่ ใหญ่ โอ้โห นี่มือวรุตา นี่มือนะคะ สองมือเลยค่ะ สุดยอด อันนี้ก็อีกดอกนึงค่ะ หญ้ายาบัง สุดยอด สวยมากๆเลยค่ะ ดอกนี้เพื่อนๆดู เขาหลบอยู่ใต้ไอ้พุ่มไม้ สุดยอดมากๆเลยค่ะ เห็ดสุดยอด เจอเห็ดอีกดอกแล้วค่ะ ดอกใหญ่มากเลย หลบอยู่ในสมทุมพุ่มไม้ค่ะ รากไม้สองข้างทางเยอะเลยล่ะค่ะ เดินระวังด้วยนะคะ ไป ไปเดินกันต่อ เดินต่อค่ะ ชายหนุ่มก็เดินไปข้างหน้าก่อนหน้าละ เมื่อกี้ไปยืนแวะคุยกับยาย ก็มาหาเห็ด ก็เลยไปเรียนรู้ เห็ดเรื่องเห็ดกับแก ก็ได้ความรู้มาอีกหน่อยนึงค่ะ ก็ทำให้รู้สึกว่าตัวเองเริ่มภาคภูมิใจในตัวเองแล้วล่ะค่ะ เกี่ยวกับเรื่องเห็ด จากที่ไม่ค่อยจะได้รู้เรื่องอะไรกับเขา ตอนนี้ ก็พอที่จะบอกได้ว่า เริ่มมีความรู้ขึ้นมานิดนึง ภูมิใจมากเลยค่ะ เดินไปตอนนี้ เดินป่าคอก็จะเคล็ดแล้วค่ะ เพราะมองอยู่แค่สองข้างทาง ดูเห็ดอย่างเดียว ไม่ได้ดูทางเลย ดูเห็ด ไปเลยค่ะ แค่ดูอย่างเดียวนะคะวันนี้ ไม่เก็บแล้วค่ะ ไม่เก็บแล้ว เพราะว่า กินไม่ทันแล้วดูท่าทาง ไปค่ะ เดิน เดินแล้วก็เดิน เมื่อกี้มาดูเห็ด อันนี้ ที่เขาเรียกว่า Butter Pills โอ้เดี๋ยวถอดออกก่อนค่ะ น่าจะใช่ค่ะ เพราะว่า ถ้าเขาเป็นละเอียดแบบนี้นะคะ แล้วก็ ข้างล่าง เขาเป็นแบบนี้ อันนี้แก่แล้วค่ะ ก็จะเป็นเล็กๆรูเล็กๆอย่างนี้นะคะ ก็เรียกว่าพุทธมีอันนี้แก่แล้วค่ะ ต้องวางเอาไว้ อันนี้ก็น่าจะแก่แล้ว อันนี้ก็แก่แล้วค่ะ อันนี้ก็แก่แล้ว อันนี้ก็เรียกว่าพุทธ พุทธพิลส์ ถ้าใครคิดว่า มันไม่ใช่เขียนใต้คลิปบอก Waruta ด้วยนะคะ เพราะช่วงนี้เป็นช่วงของการเรียนรู้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สภาพต้นไม้ล้มระเนระนาดกันไปหมดเลยค่ะ โอ้ โอ้ เจออันนี้ เห็ดอะไรคะเพื่อนๆว้า ไม้ อย่างใหญ่เลย คล้ายๆกับเห็ดแชมปิญองค่ะ แต่ไม่แน่ใจ โอ้โห เจอกลุ่มใหญ่เลยตรงนี้ อือหือ สุดยอดเลยค่ะ สุดยอดเลย อือหือ เห็ดอันนี้เหมือนขนมปังก้อนเลยค่ะ สุดยอด นี่กำลังจะโผล่ค่ะ มองไปเหมือนลูกกอล์ฟเลย นั่งพักเหนื่อยหันหลังกลับไปเจอเห็ด อดจะถ่ายอีกแล้วไม่ได้ค่ะเพื่อนๆ อือหือ มาเป็นกอเป็นกำกันไปเลยทีเดียว อือหือ ดู ในร่มของบลูเบอรี่ เต็มเต็ม เพื่อนๆเห็นไหมคะ เต็ม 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 มุมโน้นก็เต็ม วัด มายังไงคะเนี่ย เต็มไปหมดเลย นั่งพักหน่อยแป๊บนะคะ ไป นั่งพักเหนื่อยกันก่อน That is so schön. ดอกนี้สวยจัง ว่าจะไม่เก็บ ขอเก็บเลยละกันนะ โอ้ ดูนี่ วันนี้ว่าจะไม่เก็บเห็ดผึ้งแล้ว ดูนี่ ดูนี่ สวยไหมคะ สวยนะ ดู สภาพเขา ยังซิงซิงอยู่เลย อืม เอากลับบ้านไปด้วยกัน เจออีกแล้วค่ะ มา มา โอ้ย ดู
Sieht aus wie gemalt.
ดู ดู ดูตัวนี้ ดูค่ะ ดู นี่
Nimm nur die ganz kleine, Mama.
จ้า เอาตัวน้อยกลับบ้านค่ะ ตัวใหญ่สองหัวนี้ทิ้งเอาไว้ให้เป็นเชื้อค่ะ นี่น่ารักมากๆเลย ยายยาย ดูสภาพเขานะคะ โอ้ สภาพยังโอเค ปะ กลับบ้านกัน เดินต่อค่ะ เจอเห็ด ผึ้งเต็มสองข้างทาง แต่เขาค่อนข้างจะแก่แล้วค่ะ แก่แล้วแล้วก็ปล่อยให้เขาอยู่กับธรรมชาตินะคะ จะได้สปอมเขาจะได้ กระจายไปปีหน้าเขาจะได้เกิดขึ้นมาใหม่อีกค่ะ ไป เดินกัน เดินต่อ เจอทางแยกอีกแล้ว เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา ไม่รู้จะไปทางไหนดีคะ เดินมาป่าก็มาทะลุมาเจอ เป็ดหรือห่านคะเนี่ย น่าจะเป็ดหรือห่าน โอ้ยเต็มเยอะแยะเลยค่ะ เขาเรียกว่าเป็นเหมือนกับสวน สวนบ้านนอกนะคะ ที่เขาเลี้ยงเอาไว้ โอ้ยเยอะแยะเลยค่ะ ยืนมองใหญ่เลย ฮัลโหล ฮัลโหล มีไก่ด้วยค่ะ เขาเลี้ยงไว้แบบเป็นไก่อารมณ์ดี เลี้ยงแบบตามธรรมชาติค่ะ โอ้ยสดชื่นมากเลยค่ะ ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ ที่บ้านเราเขาเรียกว่าเป็นแบบที่อยู่กันแบบธรรมชาตินะคะ เลี้ยงไก่ไว้ให้ไก่ นี่ ไก่บ้านเราเลยค่ะ แต่เป็นไก่ประเทศเยอรมันนะคะ ไม่ใช่ไก่ประเทศไทย สุดยอดสุดยอดค่ะ น่ารักมาก ไปเดินมาเจออีกสองตัวน่ารักมาก คงจะนั่งพักร้อน ฮัลโหล สวัสดีค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ น่าจะเป็นตัวผู้กับตัวเมียเนาะ น่ารักมากเลยค่ะ เดินผ่านมาก็แวะมาทักทายกันก่อน ไม่สนใจเราเลย ไปละ ไปเดินต่อนะ บ๊ายบาย Hello, what's this student? Hmm? What's machst du? Hä? Was machst du denn? Hm? Hallo. Tschüss, bye bye. เงียบสงบอยู่กับธรรมชาติสวนเป็นแบบสุดๆเดินกลับแล้วค่ะวันนี้ เหนื่อยไปหลายที่ เดินกลับกันค่ะเพื่อนๆ วันนี้ไม่ได้เดินป่าแต่เดินตามท้องถนนค่ะ เดินกลับกันค่ะ เดินกลับเข้าป่าอีกแล้วค่ะ ไปเลยค่ะ สองข้างทางนี้ระวังนะคะ มันมีลูกของ ต้นสนเยอะแยะเลย และสองฟากก็ไม่เท่ากัน เดินระวังนะคะ ไป ลุยกันต่อแล้วค่ะ อันนี้ กลับบ้านแล้วค่ะ ตอนนี้เวลาประมาณห้าโมงเย็นแล้วนะคะ ไป ลุยกัน